ความเชื่อความศรัทธา เหมือนเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ ที่ซุกซ่อนดอกผล ความงดงามไว้ในเมล็ด เหมือนสายลม แสงแดดสายฝน มองดูว่างเปล่าคล้ายสัมผัสเราแล้วก็ผ่านไป พร้อมกับกาลเวลาแต่ละช่วงนาที ไม่เลยครับ หาเป็นเช่นนั้นเลย สายลมแสงแดดสายฝนมีชีวิต และความหมาย เรื่องราวเมล็ดพันธุ์พืช ที่ซุกซ่อนต้นไม้ทั้งต้น เมื่อมาบรรจบกัน กับสายฝนแสงแดด สายลม ก็เผยธาตุความงอกงาม มอบให้กันและกัน วัดรางหมัน วัดเล็กๆภายใต้อ้อมกอดของท้องไร่ท้องนา อยู่ห่างไกลความเจริญพอสมควร ยอมรับครับ เข้าไปครั้งแรก คิดในใจเลยว่า วัดเล็กๆกลางท้องไร่ ท้องนา มีอะไร ที่สามารถสร้างศาสนสถานได้ใหญ่ขนาดนี้ ดูเหมือนจะไม่มีกำลัง ดูชุมชนดูพื้นที่ น่าจะไม่มีกำลัง สร้างได้ขนาดนี้ ถาวรวัตถุ ไม่ใช่ราคาถูกๆศิลปะแต่ละอย่าง ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆแต่ สิ่งเหล่านั้น มีคำตอบ เพราะสิ่งที่ผมเห็นอยู่ ตรงหน้านั้น มันคือ ความงดงามที่สามารถ สัมผัสได้จริง คน คือคำตอบ ที่นำพา ความงดงาม ตั้งอยู่ตรงหน้าให้ผมได้ประจักษ์ หลวงปู่แพ้วปวโร พระชราห้าแผ่นดิน ท่านห่มบุญกินศีล พิสูจน์กับกาลเวลา เมื่อ ท่านถึงต้นธรรม ท่านก็นำผลไม้เหล่านั้น แต่ท่านนำมาย่อย นำมาสกัดพิษออกไป เอาแต่สิ่งที่เป็นคุณ ให้คนนั้นสามารถสัมผัสและเข้าถึงง่าย ใช้ในการนำพุทธคุณที่ท่านได้มาบรรจุจิต เพ่งแปลงธาตุดินน้ำลมไฟ สู่วัตถุมงคล มอบให้ผู้ที่มาวัดได้เลือกเช่าบูชา ท่านก็นำปัจจัยเหล่านั้น มาบูรณะ สร้างสิ่งใหม่ที่งดงามขึ้น ปรับพื้นที่ที่มันไม่สะอาดให้งดงามให้สะอาด สร้างวัดโรงเรียนชุมชนให้มีแสง เพื่อรองรับเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธา ร้อยร้อยที่ร้อยร้อยทาง ที่มาวัดท่าน มาร่วมกันเปล่งแสง เพียงมอง เพียงท่านมีโอกาสได้เข้าไป สิ่งที่ทำให้ต้องตะลึงคือ ความงดงาม เริ่มที่จะงอกขึ้น เติบโตขึ้น จากศรัทธา เงินเหรียญเงินแบงก์เงินใบ จากศรัทธาที่ท่านมอบให้แปลกนะครับว่า ศิลปะที่ผมเห็นผมมองนั้น เกิดจากช่างศิลป์ตัวเล็กๆช่างศิลป์ชาวบ้าน ช่างศิลป์ที่พยายาม จดจำเอาความงดงาม ของคนที่มาวัดแต่ละคนแต่ละคนคนนั้นก็มาพูดคนนี้ก็มาพูดแบบนี้สวยแบบนี้งามและเอาความงดงามนี้ไปบอกให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อก็ ปรับความงดงามให้มาเป็นผ่านรูปลักษณ์ เหมือนเข้าไปวัดเข้าไปแดนสวรรค์ เข้าไปสู่ท้องทุ่งแห่งป่าเขา หิมพานต์ ที่รวมบรรดาสัตว์เทพทั้งหลายนาคยักษ์ครุฑแล้วรวมศิลปะในปัจจุบันที่เป็นการ์ตูนเป็นหนังเป็นเรื่องราวที่เราเสพสัมผัสได้ปัจจุบัน วัดเล็กๆเป็นวัดที่ รวบรวมเอาจินตนาการ ของคน ร้อยแปด พันเก้า ร้อยพ่อ พันแม่ แต่มาปรุง เอาสิ่งที่งดงามที่สุดมาวางไว้ตรงหน้า แล้วแต่คนชอบ ใครที่เข้าไปบางท่านก็เห็นพระก็กราบเห็นพุทธรูปก็รู้สึกอิ่มใจ บางท่านเห็นรูปที่เป็นเชิงป่าเขาหิมพานต์ที่มีสัตว์เทพต่างๆก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นพอใจก็ เดินเข้าไปสัมผัส ความรักความพอใจความชอบ กลายเป็นดอกผลเหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืช ที่รอสายลม แสงแดดสายฝน พอเหมาะพอเจาะกันก็งอกงามขึ้น มีเวลา มีโอกาส อย่าลืมแวะไปกราบ ไปไหว้ไปเติมแสงของเรา บ้างว่าวันหนึ่งสิ่งที่เราคิดว่าสวย อาจจะ เป็นที่ประจักษ์ให้คนอื่น มาเห็น มาชื่นชมได้แล้วก็ปรุงให้เรานั้น พลอยได้บุญไปโดยง่ายๆมีโอกาสอย่าลืมไปกราบไปไหว้ วัดรางหมันกำแพงแสนนครปฐมขอบคุณทางวัดคณะกรรมการวัด แล้วก็ความงดงามที่ทำให้ผม ได้ชมเห็น สิ่งที่งอกจากเมล็ดพันธุ์พืชแห่งศรัทธา กราบขอบคุณมากครับโปรดติดตามคลิปวิดีโอในตอนต่อๆไป